เดี๋ยวในวันนี้นะคะเราก็จะมารับทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน Portrait of Passion กันค่ะ ซึ่งบ้านปูก็อยากจะชวนทุกท่านนะคะมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ การส่งต่อพลังคนผ่านทางภาพถ่ายค่ะแล้วก็พร้อมทั้งนำเสนอเรื่องราวการพัฒนาศักยภาพคนผ่านโครงการ ซี เอส อาร์ ของบ้านปูนั่นเองค่ะ ว่าทำไมพลังคนถึงสำคัญนะคะ แล้วก็ทำไมเราจะต้องส่งผ่านพลังผ่านทางภาพถ่ายนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมารู้เรื่องเอ่อรับรู้เรื่องราวนะคะของ Portrait of Passion นะคะกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราจะต้องเราอยากจะเอ่อแชร์วิสัยทัศน์ค่ะ การพัฒนาศักยภาพคนเพื่อสร้างคุณค่าให้กับทั้งองค์กรแล้วก็สังคมค่ะ ขอเรียนเชิญคุณศรีนนท์ว่องกุศลกิจค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีศักยภาพของคนรุ่นใหม่อย่างเต็มเปี่ยมเลย อยากถามคุณศรีนนท์นิดนึงค่ะว่าเอ่อในปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นว่ามีคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาร่วมขับเคลื่อนนะคะทั้งในตัวทางด้านสังคมเองทางด้านธุรกิจรวมไปถึงการบริหารประเทศคุณศรีนนท์เองก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเช่นกัน
ครับ
อยากจะทราบว่าคุณศรีนนท์มีมุมมองต่อบทบาทของคนรุ่นใหม่ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ก็สำคัญนะครับ เอ่อแต่ผมว่าคิดคิดว่าผู้นำจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะผู้นำจริงๆ role ของผู้นำก็คือต้องทำให้องค์กรประสบความสำเร็จให้ได้ใช่ไหมแต่ว่าความสำคัญของคนการที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของ accountability เรื่องความรับผิดชอบว่าสิ่งที่เราทำอะไรไปตอนเนี้ย มันคือเราในอนาคตนะเราทำอะไรไปในสังคมตอนนี้ทำอะไรไปในสิ่งแวดล้อมตอนนี้มันก็กระทบเราชีวิตเราในอนาคต ผมเลยมองว่าการเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องของความรับผิดชอบว่าเราจะต้องไปเจออะไรในอนาคต แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของผู้นำเนี่ยผมคิดว่าจริงวันนั้นผมก็ฟัง จำไม่ได้เป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าชาลีมังเกอร์นะฮะที่เป็นนักลงทุน เขาก็บอกว่าจริงๆเราที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องมี role model นะครับถึงแม้ว่า you จะเก่งแค่ไหนก็ตามเนี่ยมี role model คือสำคัญที่สุด เขาใช้คำว่าเราต้อง stand on giant ก็คือเหมือนต้องยืนบนภูเขาฮะ ผมคิดว่ามันหมายถึงว่าการผสมผสานระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนที่มีประสบการณ์ที่เหมือนทำให้คนรุ่นใหม่สามารถยืนไปถึงจุดที่เห็นได้ได้กว้างกว่าคนอื่นจากประสบการณ์ของคนรุ่นเก่านะ บ้านปูตอนนี้เราเรามีพนักงานประมาณ หกพัน คนนะฮะอยู่ที่ เก้า ประเทศก็จะมีเนี่ยไทยลาว ญี่ปุ่นจีน อินโด ออสเตรเลีย เวียดนาม มองโกเลีย ยู เอส ครบแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ต้องท่อง เอ่อซึ่งมันมีหลายสัญชาติมากเลยครับผมว่าสิ่งที่สำคัญมันคือเรื่องของ culture ใช่ไหมฮะ เอ่อจะทำยังไงให้คน หกพัน คนคุยภาษาเดียวกันในเมื่ออยู่เนี่ยต่างประเทศใช่ไหมครับ เอ่อ culture มันก็คือ value ของบริษัทหรือ value ของคนหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นนิสัยของบริษัทแล้วกัน ซึ่งมันก็ ทำให้เราสามารถเอ่อ ทำธุรกิจแบบเดียวกันได้ใช่ไหมฮะ เอ่อคนเราเวลาเป็นเพื่อนกันดีๆก็ต้องมี value ที่เหมือนกันใช่ไหมชอบเอ่อผมคิดว่ามันสำคัญในองค์กรที่เราต้องมี value ที่หรือว่าภาษาเดียวกันที่คุยฮะอันนี้เรื่องของ culture นะครับ ผมว่าเรื่องของ skill ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราพยายามพัฒนาพนักงานของเรานะครับ เรามีองค์กรบ้านปู Academy นะครับที่เราจัดตั้งขึ้นมาก็เป็น Business Unit หนึ่งแหละที่เราเน้นเรื่องของการสร้างศักยภาพก็มีการสร้างโปรแกรมต่างๆให้พนักงานทุกระดับนะครับตั้งแต่ Supervisor ถึง Management Level นะครับ ก็จะสอนเรื่องของเรื่องของ culture เรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการมองไปข้างหน้าอะไรเงี้ยฮะ ก็มีแผนพัฒนาและ upskill reskill พัฒนาพนักงานอยู่ตลอดเวลา คิดว่าสอง skill เนี้ยเรื่องของ อี เอส จี กับเรื่องของการดูเรื่องของ environment เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ ล่าสุดผมคิดว่ามันจะมีอีกเราเรียกว่า สอง ดี ฮะเรื่องของ decarbonize ใช่ไหมเรื่องของลดคาร์บอน เรื่องของ digitize ก็คือเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ผมว่า สอง ดี เนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะนำมาใช้มากๆในบริษัทเพราะว่าไม่งั้น จะเห็นได้ว่าโลกทุกวันนี้ทางฝั่งนักลงทุนทางฝั่งแบงก์ทางฝั่งบริษัทหลายบริษัทก็เริ่มมองเรื่องของการลดโลกร้อนยังไงนะถ้าเราไม่มีแผนด้านนี้มันก็จะทำธุรกิจให้ไม่ยั่งยืนอย่างที่ผมว่า
ของบ้านปูเองจะมีเห็นการลดโลกร้อนหรือว่ามี New S Curve ที่คุณสินนท์กล่าวไปเบื้องต้นมีแนวทางยังไงบ้างไหมคะ
เราก็จะเน้นโตเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับพวกโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานแบตเตอรี่นะครับ นั่นคือส่วน New Energy ส่วน ธุรกิจดั้งเดิมที่เป็นถ่านหินกับแก๊สเนี่ยเราก็มีแผนทำการกักเก็บคาร์บอนนะครับก็ เหมือนกับฝังคาร์บอนลงไปในดินนะครับเราก็จะได้คาร์บอนเครดิตเข้ามาอันนี้เป็นการลดคาร์บอนของธุรกิจแก๊สและก็ถ่านหิน จริงๆเราเพิ่ง kick off โปรเจกต์ทำรถไฟฟ้าที่ขนถ่านหินในเหมืองด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดคาร์บอน ในระดับหนึ่งปูเรือของบ้านปูจริงๆ passion ก็เป็นหนึ่งใน value ของบ้านปู Heart นะฮะบ้านปู Heart ก็จะมี passion innovation commitment ใช่ไหม ส่วนตัวผมเองนะผมเลยคิดว่า passion มันสำคัญสุดเพราะว่า passion มันทำให้เกิด innovation นะ passion ทำให้เกิด commitment คือถ้าเราถ้าเรามีใจรักในสิ่งที่เราทำอะยังไงมันก็เกิดครับพนักงานยิ่งมี passion ในสิ่งที่ตัวเองชอบไอเดียมันจะเกิดขึ้นมา ผมเลยคิดว่า หลังจากที่มี passion ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมี floor ให้พนักงานสามารถเอ่อเรียกอะไรลงไปอยู่ในสนามไปไปไปทดลองได้ใช่ไหมครับ
ทดลองได้
ใน passion ของบ้านปูเนี่ย มันก็จะมี value อยู่สี่ value ใช่ไหมฮะเรื่องของ can do more เรื่องของ pursue for success เรื่องของ express care and share แล้วก็เอ่อ be agile and change มีสี่ข้อเนี่ยซึ่งผมว่าสี่ข้อเนี่ยมันสำคัญต่อการที่พนักงานจะต้องมาช่วยบริษัทในการเจริญเติบโตนะแล้วก็ช่วยสังคมในการทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
จนท้ายที่สุดเราก็ได้มาซึ่งเขาเรียกว่าธีมใหม่ของ ซี เอส อาร์ ของเรานะครับ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากธีมเดิม ไม่ได้ทิ้งธีมเดิมไปไหน แต่ว่าเราพัฒนาให้มันเข้มข้นขึ้น กลายเป็นชื่อว่า Embracing Potential Energizing People เสริมศักยภาพสร้างพลังแห่งอนาคตนะครับ ซึ่งเป็นธีมที่เราภาคภูมิใจมากครับ ก็คือจริงๆแล้วเรื่องการเสริมศักยภาพสร้างพลังแห่งอนาคตเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากนะครับ แล้วก็เรามองอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงว่าสิ่งที่เราพยายามดึง เอ่อสิ่งที่เชื่อมโยงกันระหว่างความเป็นบ้านปูนะครับ คุณค่าที่บ้านปูมอง กับสิ่งที่สังคมต้องการหรือเรื่องของความยั่งยืน นั่นก็คือเรื่องของคน เรื่องของการพัฒนาศักยภาพคน เราจึงเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องหลักนะครับ ซึ่งเรามองแล้วว่าจริงๆแล้วคนเราอะครับมีพลังมาก มีพลังในการเรียนรู้ มีพลังในการสร้างสรรค์ มีพลังงานในการส่งต่อเรื่องดีๆมากมาย แต่สิ่งสำคัญเลยคือคนเหล่านั้นต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพเพื่อให้เขาเกิดความพร้อมก่อนนะ